ผมบ่ยากเด้ครับใหญ่
ที่ผมบอกว่าลดๆ ให้มันนี่ก่อน
เอาครับ ได้
แพงสำหรับผู้บ่มีเนาะ
ครับ แม่นครับใหญ่ อยู่บ้านเดียวกันได้พึ่งพาอาศัย
รวมแล้ว 19,000
ครับ 19,000 ครับใหญ่ แต่หลานสิขอค่าน้ำมันก่อนได้บ่
บ่มีจักบาท ว่าง่าย เดี๋ยวนี้อาศัยเถ้าแก่นั่นล่ะ
ครับ เช้านี้ผมมาเบิ่งงานอยู่ติดตีนบ้านที่สวนผมนะครับ เจ้าของนาเพิ่นมาถาม
เป็นอีกแปลงนาหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะหนักใจในการตีราคานะครับ หนักใจจังใดแน่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปรับชมนำกันครับ
ยายสวัสดีครับ จังใดสิเกตนาติยาย อ๋อ ครับ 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 จักแปลงนี่ยายสิเฮ็ด คือทงเลยบ่
คุยกันกับไป
อ๋อ ครับ ติดสวนผมเลยเนาะครับยาย บ่ได้โละเป็นงานแม่นบ่ครับ บ่ได้โละใส่กันแต่ไล่ดิน
เป็นงาน เป็นงาน
อ๋อ ครับ ครับ
นะ เขาไปเบิ่ง
สร้างไปหมดแล้ว
ไป ไป ไป
ไปเบิ่งแค่ข้าวเนี่ยครับ
โอ้ย ยังนับได้ไหน ไม่อยู่ขึ้น
บ่แม่นคุยกัน กับช่างก็คุยกันหมดแล้วนะ
อ๋อ ครับ ครับ อันนี้ปลูกยางนาแล้วตัวนี้ คันคูใหญ่นี่
โอ้ย มันยังบ่ยังให้
อ๋อ ครับยาย ครับ ไล่เกลี่ยให้มันเรียบเนาะ เอาหัวหญ้าออกเนาะ ครับ
เรียบเลย
อ๋อ ครับ ครับ ครับยาย อ๋อ ครับ นา 12 ไร่ครับ แต่มีสี่แปลงเนาะ อ๋อ ครับ ครับ เพิ่นจะไล่ปรับหัวหญ้านะครับ เอาหัวหญ้าออกแล้วก็ปรับให้ได้ระดับ เพราะมันเป็นนาดินทราย น้ำจะมาจากฝั่งนั้นนะครับ เพราะนาพ่อใหญ่เพิ่นติดสวนผม ก็เลยฮู้ทางน้ำนะครับ ทางน้ำมานี่นะครับ ก็จะผ่านนี่ ข้ามท่อข้ามถนนไปนะครับ น้ำนี่จะมาจากโฮมกันจากห้าหกหมู่บ้านนะครับ ที่จะไหลลงมานี่ ฉะนั้นก็ต้องฟ้าวเฮ็ดนะครับ ช่วงนี้สงกรานต์ผมมาบ้านนะครับ ก็เลยได้มาเบิ่งงาน นาก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายนะครับ ปรับเรียบไล่ดิน แต่ว่าจะเก็บหญ้า ปัญหาก็คือหญ้านะครับ เพราะว่าหญ้าหวายมันค่อนข้างที่จะหลายแล้ว มันบ่ได้เข้า พี่น้องจะสังเกตเห็น เนี่ยครับ ตอฟางกับหญ้ามันแซมกันนะครับ ซึ่งหญ้าหวายมันเป็นอีหยังที่ลำบากนะครับ กับการที่จะฆ่าให้ตายหรือหยัง นอกจากแดด แล้วก็ไถกลบ แล้วก็ตากแดดนะครับ ครับ นี่แปลงติดสวนผมนะครับ สองแปลง สองงานนี่นะครับ อันนี้ติดสวนผมนะครับ สวนผมคันคูทิวต้นไม้ กะหญ้าหลายครับ สองงานนี้พ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้เข้าเลยแต่ละปี สองงานเนี่ยครับ เพราะหญ้ามันหลายเนี่ยครับ พี่น้องจะเห็นแต่หญ้า
ครับ นาสองแปลงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะหญ้าหวายมันหลายครับ อีกอย่างหนึ่งเจ้าของนาบ่ให้เอาดินขึ้นคันคูซ้ายขวา หรือว่าสี่ด้านนะครับ ฉะนั้นก็ต้องไถแล้วก็ปรับให้เรียบนะครับ ขวยหญ้า ทางการเพิ่นห้ามเผาไฟอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นขุยอุยะอุยุอะยะนี่แหละครับ ที่จะสิ้นเปลืองเวลาและก็น้ำมันในการเฮ็ดงานนะครับ มันจะใช้เวลาหลาย
เอา บ่มีเอาดินขึ้นเลยบ่
บ่ บ่ ปรับ พุ่นเป็นเนียนเขาเนียนอยู่งานใหญ่
เห็นสภาพแปลงนาแล้วก็ใจผมบ่อยากเฮ็ดเลยนะครับ งานแปลงนี้นะครับ แต่ก็หลีกเลี่ยงเพราะบ่ได้ เพราะว่าเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่นำกันนะครับ มีเรื่องที่ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ พ่อใหญ่เองก็มานามาสวนนะครับ ติดสวนผม เวลามีสัตว์เลี้ยงเข้าฮั้วเข้าสวนเพิ่นก็จะซอยดูแลนะครับ ฉะนั้นงานนี้ก็คือแบบหยิกเล็บเจ็บเนื้อเลยครับ งานแปลงนี้นะครับ แต่ก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ พ่อใหญ่เพิ่นจะเฮ็ดสองแปลงนะครับ แปลงนี้ 12 ไร่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีอีกแปลงหนึ่งประมาณ 9 ไร่ ผมบ่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปรับชมนำกัน แล้วก็ฟังเหตุผลผมต่อนะครับ ว่าสาเหตุหยังแน่ที่ผมถึงบอกว่าประเมินราคาแบบหยิกเล็บเจ็บเนื้อครับ ครับทุกท่าน เฉพาะแปลงที่งัวกินหญ้าอยู่เนี่ย งานเดียวเนี่ยครับ ขนาด 8 ไร่ ซึ่งเมื่อ 4 ปีที่แล้วมีรถไถกลับบ้านมาเฮ็ดนาแปลงนี้ให้พ่อใหญ่เพิ่นนะครับ ตีราคาเฉพาะ 8 ไร่เนี่ย ราคาอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ มาเบิ่งว่าผมจะตีราคา 12 ไร่ของแปลงเนี่ย ราคาเท่าใดนะครับ บ่แม่นการตัดราคานะครับพี่น้อง แต่ว่าผมมีเหตุผลอยู่ในการเฮ็ดงานให้พ่อใหญ่เพิ่นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังกันนะครับ หลังจากนี้จะไปเบิ่งงานแปลงที่ 2 ขนาด 9 ไร่ของพ่อใหญ่กันครับ
ย่างกับที่เราไปพุ่นเจ้ามากันแบบไหน
แต่ขี่รถไปนั่นล่ะ นาพ่อใหญ่เพิ่นมีสองแปลงนะครับ เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่าแล้วกัน นาติดกันกับสวนผมนะครับ นาเพิ่นแปลงนั้น 12 ไร่นะครับ แปลงแรกที่ นี่แปลงที่สองนะครับ คันคูพวกเนี้ย พวกรถไถพวกผมนะครับเนี่ย เฮ็ดทางเข้า อันนี้ได้แต่งทางเข้านานะครับ โอ้ หญ้าทุ่งนี้จังคัก หญ้าคักตัวนี้ไง สามห้องดีครับใหญ่
9 ไร่หรือ 10 ไร่
ว้าย รวมแล้วบ่ตัวดอก 7 ไร่
7 ไร่ดีครับใหญ่
สองงานนี่ 5 ไร่ อันงานนั้น 2 ไร่
อ๋อ ครับ ครับ นา 7 ไร่สามแปลงนะครับ นี่แปลงที่สองนะครับ นี่แปลงแรกนะครับ นี่แปลงแรก แปลงที่สอง แปลงแรกนี่หญ้าหลายครับ แปลงแรกหญ้าหลาย จะได้เอาดินขึ้นสี่ด้านนะครับ แล้วก็ปรับเรียบ คันบ่ซั้นนี่นะครับ ปีกายนี่ข้าวบ่ได้นะครับ ข้าวพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้ ทั้งๆ ที่ฝนดีนะครับ ปีกายนี่ฝนมาแต่หัวปีแล้วก็น้ำบ่ขาดนะครับ ทั้งๆ ที่เป็นนาดินทราย
ในใจนี่ว่าเนื้อมันในมัน ขาดเหลือเท่าไหร่ก็จะเอาเต้าใส่
อ๋อ หมายถึงใหญ่เฮ็ดแล้ว เข้านาปลาแล้วแม่นบ่ครับ
นาปลาแล้ว
อ๋อ
ใส่เนื้อมันในมัน
ครับ
นี่แหละครับ เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมหนักใจ นาสองแปลงเนี่ยขนาด 19 ไร่ ซึ่งระยะเวลาในการเฮ็ดงานค่อนข้างที่จะหลาย บ่ต่ำกว่า 4 ถึง 5 มื้อนะครับ ซึ่งอัตราการกินน้ำมันรถไถผมอยู่ รวมถึงค่าสึกหรอก็อยู่ประมาณมื้อละ 2,000 นะครับ รวมไปถึงคนขับถ้าเพิ่นเบิกก็ต้องสำรองเงินจ่ายก่อน นี่แหละครับเป็นเรื่องที่หนักใจ
เอายายดอนมาคุยราคาสิได้ไปธุระกัน ยายดอนผู้ขับตีจักมื้อนี่เอา ไม่ เฮ็ดให้มันแล้วนั่นล่ะ จักมื้อจักหยัง เว้าเบิ่ง ถ้าหลายผมก็สิบอกพ่อใหญ่ลดลง ถ้าน้อยผมก็สิขอพ่อใหญ่ตื่ม เอาผู้เฮ็ดนั่นล่ะ เว้าก่อน ผู้อยู่กับรถกับลาน่ะ ไม่ เขาก็ได้เฮ็ดหลาย สิยากสิง่าย เออ
อ๋อ ว่ารถตอนนี้ไปเอาปากแล้ว
ครับใหญ่ เอาใหญ่ดอนว่าราคาเบิ่ง
จังซี่เลย ขี้คร้านนำไร 14 เพราะว่าสิได้อาศัยไปหลาย
เอา
มีนาพฤษภา
อันทงนั่นนี่ครับใหญ่ ใหญ่สิให้หลาน 14,000 แม่นบ่เนี่ย
ว่ามันรวมทั้งหมดทั้งตรงนั้นแหม
ถ้ารวมทั้งหมดบ่ครับใหญ่
ครับ รวมทั้งหมดสิเอา
อ๋อ
เออ รวมทั้งหมด 14,000 15,000 ว่าซั่น บอกไว้เดี๋ยวนี้คำนวณอันนั้น 10,000 ซะ
อ๋อ
ในใจผมนี่เนี่ย
ครับ
อันนี้ก็สี่ห้า
อันนี้ถ้ายายดอนว่าจังใด
อันนี้นี่เด้อ เจ้า ผมฮ้องไว้เด้อ ผมฮ้องไว้ เบียดกันนี่ สองสามหมื่นก็บ่นั่นหรอก ราคาเด้อ ก็ 65,000 นี่
ถ้าตรงนี้
เออ ตรงนี้ มันไล่ดินเด้อยาย ไล่ดินขึ้นภู เอาไล่แล้วก็แต่งงานนะบ่ จะพูดที่มันเนี่ย ตัวนั้นก็หมื่นกว่าบาทด้วยกัน
เอาอันสี่ซะหน่อย ทั้งสองแปลงนี่ ขอนำอย่างสูงอย่าให้เกิน 20,000
เหตุผลต่อมาก็คือเรื่องของคนขับเพิ่นกะรับจ้างเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงครอบครัวคือกันนะครับ ถ้าผมตีราคาต่ำ คนขับผมเองก็จะบ่ได้หยัง เพราะว่าอย่างน้อยก็คือเฮ็ดงานอยู่นี่ 4 ถึง 5 มื้อนะครับ นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ถ้าตีราคาสูง พ่อใหญ่เพิ่นเองก็ลำบากใจนะครับ เพราะว่าสภาพบ้านเฮาก็อย่างที่เห็น
เอาสิครับใหญ่ ถ้าแม่นตีอีหลีเนาะ นาแปลงเนี่ย ผมจะเอาฮองละ 3,000 เดี๋ยวเนี่ยจะเป็น 9,000 ครับใหญ่ ครับใหญ่ แต่ว่าถ้าท่งนั่นนะครับ ถ้าใหญ่ให้ 10,000 นั่น ผมขอตื่มจัก 1,000 ให้เป็น 20,000 ซะ ได้บ่ครับใหญ่ เอาสองท่งรวมกันนี่ล่ะ ผมสิเฮ็ดให้ ถือว่าได้อยู่บ้านนำกัน ได้อาศัยกัน ใหญ่สิว่าจั่งใด ได้ครับ ผมบ่ยากเด้ครับใหญ่
ที่ผมบอกว่าลดให้พันหนึ่งก่อน
เอาครับ ได้
แพงสำหรับผู้บ่มีเนาะ
ครับ แม่นครับใหญ่
แต่ว่าผู้เฮ็ดก็เฮ็ดให้มัน
ครับ
นั่นก็บ่ว่ากัน
ครับ
โอ้ มันก็สิว่าอยู่บ้านเดียวกัน
อยู่บ้านเดียวกันได้พึ่งพาอาศัย
รวมแล้ว 19,000
ครับ 19,000 ครับใหญ่ แต่หลานสิขอค่าน้ำมันก่อนได้บ่
บ่มีจักบาท ว่าไง เดี๋ยวนี้อาศัยเถ้าแก่นั่นล่ะ
นี่แหละครับทุกท่าน เหตุผลหลักเลยก็คือผมจะสำรองเงินก่อนนะครับ บ่ว่าจะเป็นคนขับจะเบิก หรือว่าค่าสึกหรอรถ ถ้าฮ้าง ถ้าเสียต้องซ่อมต้องเปลี่ยนอะไหล่ รวมไปถึงค่าน้ำมูกน้ำมันที่แพงนะครับ ก็บอกเลยว่านี่แหละครับ เหตุผลหยิกเล็บเจ็บเนื้อครับ เฉลี่ยแล้วงาน 19 ไร่เนี่ยถูกไร่ละ 1,000 นะครับ ผมปรับแล้วก็ไถให้พ่อใหญ่เพิ่นนะครับ ก็คิดเบิ่งว่าผมหยิกเล็บเจ็บเนื้อส่ำใดนะครับ แต่ก็ต้องได้เฮ็ด เพราะว่าได้อยู่บ้านเดียวกัน ได้พึ่งพาลูกหลาน ก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นนำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่กลัวก็คือการถูกมองเรื่องของการตัดราคานะครับ เพราะว่ารถในบ้าน รถไถในบ้านก็มีอีกหลายคันจั่งซี้ล่ะครับ แล้วก็อาชีพรถไถนำกันก็ได้พึ่งพาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันคือกันจั่งซี้นะครับ ยืมอะไหล่หรือว่าไปลากยามรถเสียรถติดหล่มนะครับ ซึ่งหลีกเลี่ยงบ่ได้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็นี่ล่ะเป็นการตีราคาแบบเสียมิได้ หรือว่าหยิกเล็บเจ็บเนื้อที่ผมมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ
สรุปใหญ่จ้างผมนี่คือสองแปลงน่ะเนาะ แปลงนั้น 12 ไร่ แปลงนี้ 7 ไร่เนาะครับใหญ่ รวมเป็นเงิน 19,000 เนาะครับ 19,000 นี่คือขายข้าวแม่นบ่ครับใหญ่ ขายข้าว อ๋อ
ค่าน้ำมันอาศัยเถ้าแก่ก่อน
นี่ล่ะปัญหา
จังซี่ เอาฟังที่ฟังก็อยู่กับเถ้าแก่
ครับ เอา ก็สิได้เฮ็ดตั๊ว ฮอดมาฮอดปานนี้ยายดอนเฮา
ที่เท่านั้นตั๊ว
ครับ เออ
อยู่ติดกันที่
แม่น
กับน้ำหมูซ้ำ
แม่น ถ้าบ่ซอยกันจะสิว่าจั่งใด แต่ว่าเว้าพื้นเรื่องราคางานน่ะ มันบ่ได้อีหลีครับใหญ่เนาะ เพราะว่าเฮ็ดให้ซื่อๆ เด้ครับใหญ่ อันนี้
เพราะเขาไปของแม่ใหญ่ดมนั่น 25,000
ครับ
สองสามจักไร่
ครับ
บ่หลายไร่
ครับ
มีน้ำหมูมันนั่นน่ะ เพิ่นตั้งแต่เพิ่นมากัน
อาศัยนั่นล่ะ
ครับ เอาได้เฮ็ดแล้วก็ยายดอนก็ค่อยเบิ่งหลังสงกรานต์เนาะ ค่อย เดี๋ยวให้ได้ค่าน้ำมูกน้ำมันมาก่อน หางานผู้นั้นผู้นี้เขาได้น้ำมันก็สิอันอวยมาเฮ็ดให้ใหญ่
ครับ
แต่ว่าขายข้าวเนาะใหญ่เนาะ ข้าวแล้วเนาะ ครับ
ครับทุกท่าน นี่คือเรื่องราวของการประเมินราคาแบบหยิกเล็บเจ็บเนื้อที่มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้อาชีพรถไถนำกันนะครับ ทุกท่าน คงจะเจอสถานการณ์นี้บ่แตกต่างจากผมดอกนะครับ รวมไปถึงหลายๆ ท่านที่กำลังศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอาชีพรถไถอยู่ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ หากมีสิ่งใดที่ผมพอแนะนำได้ก็ทักทายสอบถามเข้ามาได้เด้อครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆ ท่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ